และตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่ที่บูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ และนี่เลยค่ะ ไฮไลท์ของบูธของเขานั่นเองค่ะ
ตัวใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้
ล่าสุดเลย
นะครับ แล้วก็เป็นรถไฟฟ้าล้วนๆที่แบบว่าไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับ
ค่ะ
ยุคนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครที่ใช้รถน้ำมันได้ มีศักยภาพในการใช้รถน้ำมันเนี่ยนะ
ค่ะ
มีตังค์ซื้อนะ แล้วก็สามารถที่จะแบบเอาชาร์จไฟบ้านได้
อ่า
ผมว่าใช้ไปเถอะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันมันแพงมาก แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้รถหรูๆ รถ luxury
ค่ะ
ทำคือไม่จำเป็นว่าคือใช้รถไฟฟ้าเราจะต้องเป็นรถราคาประหยัดเป็นรถเล็กๆ หรือว่าเป็นรถที่แบบเมื่อก่อนนี้เราจะรู้สึกว่า
เราจะติดภาพว่ารถไฟฟ้าเป็นคันน้อย
ใช่ เราจะติดภาพรถไอ้เนี่ยรถกอล์ฟอ่ะ
อ่าค่ะ
นึกออกไหม
รถกอล์ฟด้วย แล้วก็หลังๆเขาก็จะมีเป็นที่มีหลังคาแต่เป็นคันเล็กอะค่ะ
อ่าใช่นะครับ แต่ว่านี่คือรถ luxury อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยเขาทำจากรถที่เป็น luxury แล้วก็ตัวนี้เป็นสปอร์ตซีดาน
ค่ะ
ซึ่งใช้ชื่อว่า ไอ โฟร์
ไอ โฟร์ ค่ะ
ไอ โฟร์
ไม่ใช่ iPhone นะคะ
ฟังคล้ายๆ ไม่ใช่ ไอ ดี โฟร์ นะ
<chuckles>
คือ ไอ โฟร์ ตัวนี้คือเพิ่งออกมาใหม่
ค่ะ
นะครับ เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลย แล้วสดๆร้อนๆซิงๆเลย เรียกว่าแล้วก็เพิ่งเปิดราคาไปด้วยนะครับ
เพิ่งเปิดราคาด้วย
ใช่ ราคาเนี่ยจะมีตัว M Sport คือ ไอ โฟร์ M Sport กับไอ
อ่ะ
โฟร์ เอ็ม ห้าสิบ
M Sport กับ เอ็ม ห้าสิบ มีสองตัว
ใช่ ใช่ตัว
ค่ะ
M Sport เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกัน คือไม่ทานโทษ
ค่ะ
เป็นมอเตอร์เดียวกันคือมอเตอร์เหมือนกัน
มอเตอร์
คือใช้มอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน
ค่ะ
แล้วก็มาขับเคลื่อนล้อ แต่ว่าเป็นขับเคลื่อนสองล้อหลัง
ค่ะ สองล้อหลัง
นี่ใช่ นี่ก็คือ M Sport แต่ถ้าเป็น
ค่ะ
เอ็ม ห้าสิบ หรือ เอ็ม ห้าสิบ เนี่ยนะครับสำหรับในตัวนี้นะครับ ก็จะแบบขับเคลื่อนคือมีมอเตอร์สองตัว ขับเคลื่อนทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลัง ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ
อืม
ซึ่งจะเกาะถนนกว่าแบบขับเคลื่อนสองล้อ
ค่ะก็คือทั้งสองตัวนี้ต่างกันก็คือตัวหนึ่งขับเคลื่อนสอง
นะครับ
อีกตัวหนึ่งขับเคลื่อนสี่
ใช่ ใช่ ตัวหนึ่งขับเคลื่อนสองล้อหลัง
อ่า
อีกตัวหนึ่งขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งมันจะเกาะถนนมากกว่ากัน
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
ลดมลพิษเหมือนกัน เพราะว่าใช้ไฟฟ้าล้วนๆเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ใช้ไฟฟ้า
เพียงแต่ว่ามีมอเตอร์ตัวเดียวกับมอเตอร์สองตัวนะครับ แต่ความหรูหราของเขาเนี่ยไม่แต่เพียงเท่านั้นนะครับ ก็คือภายในเนี่ยเขาหรูหรามากๆ หน้าจอเนี่ยคือแบบว่า
โอ้โห
อลังการ
เมื่อกี้แอบเห็นแป๊บหนึ่งค่ะ
ใช่
อลังการงานสร้างมากใครคือถ้าได้มาในงานนะคะ
ใช่
แล้วมาเห็นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเจอคันนี้ลองว้าวทุกคน
ใช่นะครับพวงมาลัยคันเกียร์เบาะที่นั่งคือข้างในเนี่ยดูเป็นแบบกึ่งกึ่งรถสปอร์ตด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยยังให้ความสบายเหมือนรถซีดาน ก็คือมีแอร์แยกไปตอนหลังด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดไปเปิดที่ฝากระโปรงหลังจะเห็นว่า หู เก็บของได้มากมาย ทั้งทั้งที่คนน่ะจะเข้าใจว่าในเมื่อมันมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน
อ่าค่ะ
อยู่ข้างหลัง
ค่ะ
แล้วมันจะแบบเก็บของได้เยอะยังไงพอเปิดไปปุ๊บโอ้โหเขาซ่อนแบตเตอรี่ไว้ข้างล่างเนี่ยอย่างดีมากเลย
โอ้โห อย่างนี้เราเดินไปดูได้ไหมคะ
ก็เดินไปดูก็ได้ เพราะว่าเพราะว่ามันค่อนข้างกว้าง แล้วก็ดูแบบอลังการค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับนะครับก็
ค่ะ อันนี้คืออยู่ด้านหลังแล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเปิด
นะครับเนี่ย เอ็ม ห้าสิบ เห็นไหม
ตัวนี้คือ เอ็ม ห้าสิบ ที่ว่าขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่ ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ่า
ว้าวไหมดูกว้างไหม
ว้า ว นอนได้อีกแล้ว
อืมนะครับ ก็คืออันนี้คือความกว้างขวางของเขาแล้วเขาก็ใช้แบตเตอรี่เนี่ยซ่อนไว้ข้างล่างนะครับ
อืม
มันก็เลยทำให้เจ้าสปอร์ตซีดานตัวนี้นะครับ มีเสน่ห์คือประหยัด
ค่ะ
ประหยัดพลังงานแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วก็บรรทุกของได้เยอะๆนะครับอันนี้ก็เลยทำให้แบบว่าเจ้า
อ่า
ไอ โฟร์ เนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบแล้วก็แล้วราคาต่างกัน
ราคาต่างกันเยอะไหมคะ
นะครับสำหรับ ไอ โฟร์ ที่เป็น M Sport
ค่ะ
ราคาอยู่ที่สี่ล้าน
สี่ล้าน
ห้า
ห้า
สี่ล้านห้า
อ่ะ สี่ล้านห้าค่ะ
อ่าเอาตัวเลขกลมๆก่อนนะแต่
แล้ว แล้วทำไมต้องมีค่อยๆขยักขยักมาล่ะคะ
แต่ถ้าตัว M เอ็ม ห้าสิบ หรือ เอ็ม ห้าสิบ นี่
ค่ะ เท่าไหร่คะ
สี่ล้านเก้า
สี่ล้านเก้า เพิ่มอีกสี่แสน
<laughs> ใช่
อืม สี่แสนก็ได้เป็นสี่ล้อแล้วนะขับเคลื่อน
ใช่ได้เป็นสี่ล้อคือโอ้โหการเกาะถนนแล้วก็ขับสนุกแตกต่างกันนะครับ ก็อันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดเลยของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ
ค่ะ ก็ถ้าใครเห็นแล้วนะคะ ถูกอกถูกใจนะคะ ก็เดินมาดูได้นะคะ ที่บูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ
ครับผม